ไม่เกี่ยวข้อง ขอเชิญออกไปจะดีกว่านะคะ
งั้นผมขอตัว
รบกวนคุณอยู่ก่อน อยู่ด้วยกันจะดีกว่า
ทำไมไอ้ขอทานที่ก็เป็นคนอื่นก็อยู่ในนี้ได้ล่ะ แต่คุณชายอย่างผมต้องออกอะ
เสียมารยาท ก่อนจะพูดอะไรควรดูฐานะตัวเองให้ดีก่อนนะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บค่ะ เดี๋ยววันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้นะคะ หรือว่าเห็ดโคนนั่นเองค่ะ ทำง่ายๆสไตล์สาวจ๋าเลยนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมถูกใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ น้ำย่านางก็เดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องแกงที่ตำไว้ลงไปเลยค่ะ จะมีหอมแดง มีตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกจินดา แล้วก็จะมีข้าวเบือจ้ะ
โถ่ที่รัก ฉันเห็นกับตาเลยนะว่าเมิ่งเชียนเกอดื่มไวน์เข้าไป
ไร้ประโยชน์จริง
จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยจ้า
เชื่อคุณอีกเลย ความสามารถแค่นี้ยังคิดจะบริหารเมิ่งกรุ๊ปอีกเลย
ที่รัก ตระกูลเหลียงของคุณทั้งยิ่งใหญ่มีอำนาจ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เห็ดปวกลงไปเลยนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เห็ดโคนค่ะ ใส่ลงไปเลย ดอกใหญ่นะคะ สาวจ๋าเลยหั่นเป็นชิ้นพอดีทานค่ะ ดอกใหญ่มาก
รู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหนกันนะ ใครไม่อยากตายอย่ามายุ่ง ถ้ายังรักชีวิตก็รีบถอย
เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้าจ้า ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ
อันดับหนึ่งแห่งเมืองหลง ซือฉิงเอ๋อ ซือฉิงเอ๋อ เธอมาที่นี่ได้ยังไง แปลกตรงไหน เธอคือของขวัญที่ผมมอบให้สำนักหยกทอง ท่านเทพธิดาบอกว่าตราบใดที่ท่านพาเธอมา ก็จะให้ผมเข้าสำนักหยกทอง เพื่อสัมผัสดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ต้องยอมรับว่า
กลิ่นเริ่มเตะจมูกแล้วนะคะ
ฝังปู่ในสำนักหยกทองเหรอ เรื่องโดนหาที่ตายต้องยกให้นาย
นายไม่รู้เหรอว่าเรื่องอื้อฉาวของปู่นายน่ะเล่าลือกันไปทั่วทั้งเมืองหลวงหมดแล้วนะ นายไม่กลัวเหรอ
รสชาติก็อร่อยกลมกล่อมถูกใจสาวจ๋าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบนางรักลงไปจ้า หรือใบอีตู่นั่นเองนะคะ โบ๊ะลงไปเลยค่ะ เพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดเตาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ แกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้แซ่บๆเลยจ้า
คุณย่าคะ ดูเมิ่งเชียนเกอสิคะ นับวันยิ่ จะอวดดีก็เป็นพี่แน่ๆที่สอนไอ้ขอทานนั่นให้มาดูถูกหนู ช่างเถอะ
กลิ่นนี่หอมเตะจมูกมากๆเลยนะคะ
ตั้งใจฟังมากไม่ได้ยินอะไรเลย
ทำอะไรนะ
นี่เรื่องของเธอ
นายก็ด้วย ช่วยหลีกทางให้ด้วยนะ
ทำไม โอ้โห